กรณีมีผู้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีคำสั่งยุบพรรคเพื่อไทยซึ่งมีพฤติการเข้าข่ายยินยอมหรือกระทำการอันใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองและให้ดำเนินคดีกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ใช่สมาชิกแต่มีพฤติการเข้าข่ายกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม โดยผู้ร้องเรียนอ้างคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติ ห้าต่อสี่ วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์กรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประกอบกับการร้องเรียนให้กกต.ดำเนินการดังกล่าว เมื่อพิจารณาจะพบว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมถึงปัจจุบันระบุมาตราที่เกี่ยวข้องกับกรณีข้างต้นดังนี้ มาตรา สองสิบแปด ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใดทำให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม มาตรา สองสิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม มาตรา เก้าสิบสอง เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น วงเล็บหนึ่งกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ วงเล็บสองกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วงเล็บสามกระทำการฝ่าฝืนมาตราสองสิบวรรคสองมาตราสองสิบแปดมาตราสามสิบมาตราสามสิบหกมาตราสี่สิบสี่มาตราสี่สิบห้ามาตราสี่สิบหกมาตราเจ็ดสิบสองหรือมาตราเจ็ดสิบสี่ วงเล็บสี่มีเหตุอันจะต้องยุบพรรคการเมืองตามที่มีกฎหมายกำหนด เมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น รวมถึงมาตราหนึ่งศูนย์แปดผู้ใดฝ่าฝืนมาตราสองสิบเก้าต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นด้วย